เคยแพ้ กับเรื่องที่แล้วมา ไม่อยากจะค้นหา ขอเพียงแค่จบกันไป สักที
คือเราก็เป็นต้นฉบับอยู่เรื่อยๆแล้วในรายการกิ๊กดู๋อะค่ะแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันจะพิเศษกว่าทุกครั้งเลยเพราะว่ามันมีเพลงใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปีที่พี่ตั๊กเนี่ยไม่ได้ออกซิงเกิลเลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือเพลงสักวันซึ่งในค่ายของป๋าเอง สองสาม ตัว Official นะคะซึ่งพี่ตั๊กก็เป็นศิลปินเบอร์แรกในค่าย
จริงๆบริษัทสองสามตัวเราก็คือว่าเอ่อคือจริงๆเป็นเอิร์ธเอิร์ธกับเปานั่นแหละ
อ๋อ
นะครับแล้วก็เพอิญว่ามีผม เข้ามาอีกคนนึงแล้วก็มีหนุ่มหนุ่มครูหนุ่มนะฮะที่ที่คนที่ทำเพลงได้รู้จักกันแล้วแล้วก็เลยคิดว่าเราจะทำสตูดิโอทำเพลงขึ้นมา
ทำไมอยู่ดีถึงอยากทำบริษัทเพลงอะป๋า
อ่ะถามถามถามลูกชายนะ
ไม่มีความรู้สึกว่าบางทีเอ่อศิลปินเขาเขา คนอื่นๆเหมือนเขาก็อยากได้รับโอกาสอย่างนี้บ้างที่แบบมีเพลงเป็นของตัวเอง
อืม
เมื่อกี้ก็ทำรายการกิ๊กดู๋ด้วยเห็นน้องๆหลายๆคนที่เสียงดีแต่ยังไม่มีโอกาสนะคะเราก็เลยแบบว่าเอ้ยคิดปิ๊งไอเดียมาว่าเราจะมาสร้างโอกาสให้เขากันไหมใช่ค่ะ
ใช่ อืมเนาะ ให้น้องเนาะดีเปิดโอกาส
ทุกคนมีความฝันของตน
อืมใช่
มี passion มีความฝันของตนอยากจะมีเพลงที่เป็นของตัวเองสักครั้งมันจะดังหรือมันไม่ดังแต่น้อยอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราได้มีเพลงของของตัวเราผมมีความรู้สึกว่าโอเคผมจึงคุยกับลูกๆว่าเฮ้ยเราทำโซโล่ทำเพลงไหมเพราะผมก็คุยกับหนุ่มก่อนแล้วว่าเออจริงๆไอ้พวกน้องๆพวกนี้มันมันเก่งนะหนุ่มเขาก็เห็นอยู่ว่าเออน้องๆหลายคนเก่งแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาส
ในชีวิตเนาะเนาะป๋าเนาะ
เขาต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นถึงจะถึงจะถึงจะมีเพลงของตัวเองได้หรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่าเรามีความรู้สึกไม่หรอกทุกคนทุกคนมีโอกาสที่จะมีเพลงของตัวเองหนึ่งครั้งอ่ะถูกไหมแต่ว่า จะชอบไม่ชอบจะดังไม่ดังมันอยู่ที่คนฟังมั้งเนี่ยเราก็โอเคทำเพลงเท่านี้ไว้แล้วลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ยืนอยู่กลางผู้คนแต่กลับไม่เห็นใคร อาจไม่มีหนทางให้ก้าวไปในวันนี้ ฉันไม่เหลืออะไร แต่สิ่งสุดท้ายที่เหลือคือเราเอง
ในเพลงแรกนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตังนะพวกเรา
อุ้ยแหมป๋าหนูสิต้องขอบคุณทางปากิ๊กขอบคุณคุณหนุ่มขอบคุณน้องปิงปองขอบคุณเอิร์ธขอบคุณเปาเนาะที่แบบว่าให้เกียรติมันเป็นอะไรที่ภูมิใจอ่ะเป็นเกียรติแก่วงตระกูลแก่ตัวพี่มากๆเลยอ่ะขอบคุณป๋าที่เข้ามาในชีวิตนะแล้วก็ให้หนูได้มีความทรงจำที่มีคุณค่ามากๆเลยอะไรเงี้ย
ครับ ผมเชื่อว่าโอกาสมีสำหรับทุกคนเสมอ
อาจจะมีฝนพรำแต่ก็แห้งไปเหมือนความช้ำล้างความเสียใจ แต่อาจจะมีสักวันและคงไม่สาย ที่จะรอ
มาคุยกับตั๊กว่าตั๊กร้องเพลงให้พี่เพลงหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะ
แล้วทำไมปาถึงเลือกหนูล่ะคะ
ก็เป็นคนที่แบบว่าคือจริงๆเขาถึงวัยหนึ่งแล้วนะ
เอา
ด้วยพลังเสียงแล้วก็ถึงวัยวัยวุฒิได้แล้วไงหนุ่มเขารู้จักกับปิงปองอยู่แล้วใช่ไหมก็ให้ปิงปองแต่งให้ข้อมูล
อ่า
ครับพี่หนุ่มเขาเขาเสนอมาว่าแบบ
ไป อืม
ช่วงนี้ด้วยด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไร
ใช่ใช่ใช่
มันแย่ก็อยากให้กำลังกำลังใจคน
กำลังใจเออเออ
แกก็เลยพี่หนุ่มก็เลยเสนอมาว่าขอเพลงที่เขียนแล้วให้กำลังใจคนอะไรอย่างเงี้ยแนวแนวเนี้ย
อืม อืม
เจ็บใช่ไหมมันโดดเดี่ยวใช่ไหมอยากจะหลับไปให้พ้นพ้นตลอดกาลใช่ไหมแต่เราจะรู้ได้ไงว่าถ้าวันนี้จบไป สิ่งที่รอโลกหน้านั้นมันจะมีหรือไม่
เดี๋ยวว่าป๋าท่อนแรปโคตรสะใจเลยอะท่อนแรป
นี่ไงเขาเขาเขาแรป
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทุกคนทุกคนแบบ Amazing ทุกคนทึ่งมากเลย
อันนี้ขอแรปเองด้วยนะ
เนี่ยเนี่ย
เขาขอเขาเ
นั่นน่ะดิ
เนี่ยเนี่ย
ขาบอกเขาเขาต้องขอเป็นคนแรปเอง
แบบ
เออ
เออถ้าเกิดแบบพูดถึงเพลงอารมณ์เพลงหวานๆเราจะนึกถึงเขาอะปิงปองอะแต่พอมาเป็นแล้วมันนึกภาพไม่ออกอะไรเงี้ย
เออใช่ และคำของเขาอะนะ
เนาะป่าเนาะโอ้โห
ถ้าเกิดหมดหนทางอยากตายใช่ไหมเราก็ไม่รู้อยากไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นเป็นยังไงนะเพราะเราก็ไม่เคยไป
อืม
ใช่ครับ
เพราะเราก็ไม่เคยไป
คิดได้ไงพี่อยากจะผ่าสมองปิงปองมากเลยอะโอ้โหเก่งมากเลย
ก็ออกมาดีนะออกมาดีนะทั้งหมดนะ
ครับผม
เคยล้ม แต่จะยืนขึ้น มา
เราก็มาศึกษาว่าเออพี่ตั๊กเป็นยังไงมี character ยังไง
อืม
ดูคลิปต่างๆที่พี่ที่พี่
อืมอืม
ดูคลิป
ดูคลิปใช่คลิปอาบน้ำบ้างอะไร
คลิปคลิปที่เปิดเผยได้
คลิป คุยคลิปหนูกับหมาป่ะ
อ่าครับ
หนูกับหมาป่ะ
อ่าครับ
อันนี้ล็อกไหมล็อกไหม
อ่าจริงๆเป็นร็อกแล้วก็เป็นร็อกที่
อ่า
มีความเป็นทันสมัยด้วยด้วย sound กีตาร์ที่มันเป็น
อืม
sound design แบบ
อืมทันสมัย
ฮะ
มันเป็นเทรนด์ของโลกตอนนี้ฮะแล้วก็บวกกับเสียงที่มันมีพลัง
อืม
เสียงมีพลังมันก็จะให้พลังคนไปถึง
อืม
ได้ได้ได้ถึงคนเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตะวันยังส่องแสงมา นาฬิกายังคงหมุนไป
โอเคนะครับอย่าลืมติดตามนะฮะตั๊กจะร้องสดๆ performance แบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนที่นี้ที่แรกกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ครับ ครั้งแรกเลยครั้งแรกจริงๆเลยครับอืมเป็นกำลังใจด้วยนะ
นะจ๊ะเอออย่าลืมติดตามดูกัน ครับ
สักวันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่จะรอ